สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตร รวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตร ดับหลักร้อยบน 21 งวดรวดเป็นสูตรที่ทำขึ้นใหม่นะคะ จะมีอยู่ 2 สูตรด้วยกันนะคะ ทุกท่านนะ จะมีอยู่ 2 สูตรด้วยกัน สูตร 2 สูตรที่ทำขึ้นมาใหม่นี้เพื่อจะเป็นทางเลือกที่ท่านจะนำไปประกบกับสูตรดับร้อยบนอีกสูตรชุดหนึ่งที่เราทำขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นสูตรนี้นะคะ ซึ่งเราจะเอามาประกบและก็ตัดกันกับชุดนี้นะคะ เดี๋ยวจะรู้กันว่าจะเป็นยังไงจะได้เลขอะไรมาใช้กันรอบนี้ ฝากคำเตือนกันก่อนนะคะ ดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บจะไปในส่วน ปักหลักร้อยบนให้เลยนะคะ ทีนี้เราจะเอาปักหลักร้อยบนมาประกบกับชุดพวกนี้ดูว่า ผลสุดท้ายแล้วจะเป็นตัวไหนนะคะ สูตรดับหลักร้อยบนของเราจะมีทั้งหมด2สูตรนะคะ ที่ทำขึ้นคิดค้นขึ้นมาใหม่นะคะใหม่เอี่ยมอ่องแกะกล่องเลยนะคะทุกท่านนะ ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook ของเรากันก่อนดีกว่านะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้าน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นท่านอาจจะไม่เห็นอะไรดีๆเด็ดๆนะคะ ก่อนใครนะคะ มาเราจะมาดูสำหรับสูตรที่1กันก่อนนะคะ สูตรที่1ใช้แสนบวก10ล่างแล้วก็เอาไปคูณที่ด้วยเลข3นะคะ อันนี้เป็นชุดใหม่นะทุกท่านนะ นี่คือสูตรที่1สูตรนี้เดินมา21งวดนะคะ1คือแสน แสนคือเลข1 10ล่างคือเลข9นะคะ แสนคือเลข1 10ล่างคือเลข9ได้เท่าไหร่นะคะ9บวก1เป็น10ไปคูณ3เราก็จะได้เลข ดับคือ0นะคะ0คูณ3คือ0เลขที่ออกก็คือ272นะคะสำหรับสูตรนี้นะ ส่วน ถูกแล้วไปต่อนะคะ แสนคือ1 10ล่างคือ0นะคะ1บวก0ได้1 1คูณ3 1 3เป็น3ได้เลข3ดับ3หลักร้อยงวดต่อมาที่ออกก็คือ872นะคะ หลักร้อยคือเลข8ถูกนะ ไปดูกันต่อนะคะ สูตรที่ ตัวงวดต่อมานะคะ หลักแสนคือเลข2บวก3 3คือ10ล่างเนาะ5 2บวก3เป็น5 5คูณ3 3 5 15ได้ดับ5ผลปรากฏเลขที่ออกก็คือ605นะคะ ต่อมานะคะก็คือ ถูกนะ ก็คือถูกนะคะนี่605ต่อมานะคะหลักแสนคือ9บวก1 10ล่าง9บวก1เป็น10ได้0 0คูณ3ได้0ดับ0หลักร้อยคือ5 3 0 0ดับ5มานะคะเอาอยู่ ไปอยู่หลักหน่วยเห็นไหมอันนี้ก็มาในหลักหน่วย อ่ะต่อค่ะ1บวก6เป็น7 7คูณ3 7 3 21ได้1ดับ1หลักร้อยงวดถัดไปเลขที่ออกก็คือ453นะคะ ให้คุณดูสถิติตามก็ได้นะคะถ้าหากคุณคิดว่าเผื่อดิฉันโกหกนะ ไปต่อค่ะอันนี้ถูกนะคะดับเอาอยู่2บวก1เป็น3 3 3เป็น9ได้เลขดับ9หลักร้อย ผลปรากฏเลขออกงวดที่ต่อมาก็คือเลขที่ออกก็คือ782เลข7ดับ9ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ4บวก6เป็น10ได้0 0คูณ3ได้0นะคะดับ0หลักร้อยงวดต่อมาก็คือ478ออกเลข4ดับเลข0นะคะถูกต้อง ต่อมาค่ะ9บวก9เป็น18 8คูณ3 8 3 24ดับ4เลขที่ออกก็คือหลักร้อยคือ812นะคะ ถูกนะ3บวก4เป็น7 7 3 7คูณ3 7 3 21ได้เลข1ดับหลักร้อยผลปรากฏเลขที่ออกก็คือ202ถูกต้อง7บวก6เป็น13ใช้3ตัวเดียว3คูณ3 3 3เป็น9ได้เลข9นะคะคือดับเลข9ในงวดถัดไปผลปรากฏเลขที่ออกก็คือ446นะคะผลปรากฏเลขออก446ถูกต้องค่ะไม่มี9รอบดีเดย์นะคะสำหรับสูตรนี้นะ สูตรนี้หลักแสนก็คือเลข9นะทุกท่านนะนี่คือหลักแสนคือเลข9นี่นะ10ล่างคือเลข4 9บวก4เป็น13 3ไปคูณ3 3เป็น9ดับ9อีกรอบนี้ดับที่เลข9นะคะ รอบดีเดย์คือ1พฤศจิกายนดับหลักร้อยที่เลข9แล้วตัวเลขที่เราทำได้คือ0 4 8 9 9ให้ซื้อน้อยไว้นะคะทีนี้เรามาดูชุดที่2กันดีกว่า สูตรที่2ดับหลักร้อยชุดที่2สูตรใหม่ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราได้เลขดับทั้งหมด9สูตรแล้วนะดับหลักร้อยนะ ชุดนี้2สูตรชุดนี้7สูตร มาดูในรอบนี้กัน1พฤศจิกายนในสูตรที่2 สูตรที่2ใช้แสนบวก10ล่างเหมือนกันแสนบวก10ล่างนะคะ เริ่มงวดเดียวกันนะคะคืองวดน่าจะเป็นพฤษภานะ อันนี้คือใช้ตัวเดียวกันแต่ ใช้10ล่างคูณนะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะว่า แสนบวก10ล่างนะคะทุกท่านนะสูตรนี้นะ สูตรที่2นี้นะ21งวดเหมือนกันดิฉันใช้สถิติเท่ากันนะคะ ที่เหลือจากนั้นไปไม่ทราบไม่ได้ทำนะคะเอาง่ายๆอย่างนี้เลย แสนคือ1 10ล่างคือ9นะคะเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันแต่ตัวคูณไม่เหมือนกันนะคะ1บวก9เป็น10ตัวนี้คูณ3แต่ตัวนี้คูณด้วยเลข10ล่างนะคะคูณด้วย10ล่างนะทีนี้ เรามาดูกัน1บวก9เป็น10ได้0 0คูณด้วย9ตัวนี้นะคะใช้10ล่างคูณอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ เราใช้10ล่างคูณ0คูณ9เราก็จะได้ตัวที่มาตัวที่ ดับนะคะตัวดับก็คือ นี่คือเลขดับนะ0คูณ9ได้0ดับ0ค่ะ ผลปรากฏว่าเลขที่ออกในงวดต่อมาหลักร้อยคือ272หลักร้อยก็คือเลข2นะคะ เลข2ผลปรากฏว่า เลขดับ0นะ แต่เลขออก2ถูกต้องนะคะทุกท่านนะ มากันต่อนะคะในรอบต่อมา1บวก0ได้1 1คูณ0นะคะคือคูณตัวนี้ ใช้ตัวนี้ไปคูณต่อนะ เดี๋ยวบางท่านไม่ได้ฟังรายละเอียดก็จะบอกว่าเอามาจากไหนเนี่ยทำไมไม่เหมือนกันคุณเอาตัวนี้มาจากไหนมาคูณ นะคะฟังให้ดีๆนะคะดิฉันใช้หลัก10ล่างคูณอีกทีหนึ่งนะคะ1คูณ0ได้0ค่ะ ผลปรากฏว่าเลขที่ออกใน3ตัวบนของรางวัลที่1ในหลักร้อยก็คือ872หลักร้อยคือเลข8ส่วนเลขที่ ดับก็คือเลข0นะคะ ถูกนะ ต่อมานะคะงวดต่อมา2บวก3นะคะ2บวก3เป็น5 5คูณด้วยเลข3คือ10ล่าง3 5 15ได้เลข5ดับ ในหลักร้อยบน เลข5ตัวนี้จะต้องไม่มีในหลักร้อยบนงวดถัดไป605ค่ะหลักร้อยคือเลข6ไม่มีนะคะ ถูกต้องนะ อ่ะมาดูกันต่อ9บวก1เป็น10ได้0 0คูณ1ได้0นะคะ ดับ0ค่ะผลปรากฏว่าเลขที่ออกใน3ตัวบนของรางวัลที่1ก็คือ530ถูกต้องนะคะเลข5ไม่ใช่เลข0นะ เลข0ไปอยู่ที่หลักหน่วย เดินต่อค่ะ1บวก6เป็น7 7คูณ6 7 6เท่าไหร่คะ42หรือเปล่าคะ42นะคะได้เลขดับ2เลข2ตัวนี้จะมีไหมใน3ตัวบนของรางวัลที่1โดยเฉพาะหลักร้อย เลขที่ออก3ตัวบนรางวัลที่1ก็คือ453หลัก10หลักร้อยคือเลข4เลขดับคือเลข2แสนคือ2 10ล่างคือ1 2บวก1ได้3 3ไปคูณด้วยเลข1ตัวนี้นะคะ3 1ได้3ดับ3รอบต่อมารางวัลที่1 3ตัวรางวัลที่1ออก7 8 2หลักร้อยคือเลข2นะคะ ถูกต้อง อ่ะไปต่อกันนะคะไปต่อกัน รอบต่อมา4บวก6เป็น10ได้0 0คูณ6ได้0ค่ะ0ไปคูณอะไรจะได้0นะคะแต่ถ้า0บวกอะไรไม่มีค่านะตัวที่มีค่าก็คือตัวที่มี ไม่ใช่เลข0ดับ0เลขที่ออก3ตัวบนรางวัลที่1ออก4 7 8มา4ดับ0ค่ะ ต่อมาค่ะ9บวก9เป็น18 8 9เท่าไหร่คะ8 9 72ดับ2อีกแล้วรอบนี้ ผลปรากฏเลขที่ออกใน3ตัวบนของรางวัลที่1นะคะ ออก8 1 2หลักร้อย8หลัก เลขดับคือ2นะคะ ไปต่อค่ะ3บวก4เป็น7 7คูณด้วยเลข4 7 4 7 4เท่าไหร่คะ7 4 28ดับ8ค่ะโอ้โห ไปดูเลขที่ออกนะคะรางวัลที่1 3ตัวบน202หลักร้อยคือเลข2ดับคือเลข8โอ้ ฉิวเฉียดเลยนะเนี่ยถ้าหารอบนี้นี่ จงเบ้งเลยนะเนี่ย เรามาดูในรอบก่อนจะออก1งวดนะคะ7บวก6เป็น13ได้3 3 6 10เท่าไหร่คะ8ค่ะดับ8อีกค่ะรอบนี้ทุกท่านค่ะ7 4 28 3 6 18ผลปรากฏเลขที่ออกใน3ตัวบนของรางวัลที่1ก็คือ4 4 6หลักร้อยคือเลข4เลขดับคือเลข0นะคะ รอบดีเดย์ค่ะ เรามาดูกันในรอบดีเดย์กันดีกว่านะคะทุกท่านนะรอบดีเดย์เลขอะไรคะ แสนบวก10ล่างแสนคือ9 10ล่างคือ4 9บวก4 9บวก4เป็น13 3ไปคูณด้วยเลข4นะคะอันนี้คูณ6อันนี้คูณ4 3 4เท่าไหร่คะ12ดับรอบนี้คือเลข2ค่ะทุกท่าน ดับรอบนี้คือเลข2นะคะ เป็นยังไงล่ะทีนี้ ที่รักจ๋า เป็นไงล่ะจ๋า หุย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 ชนเลข2ตัวนี้ เอาอยู่แล้วแหละงั้นน่ะเลข2เนี่ยน่าจะดับอยู่นะคะชนกันพอดีเลย ชนที่เลข2ค่ะรอบดีเดย์ของเราคือวันที่1พฤศจิกายน2566ดับ2เช่นกันทีนี้เราเอามาตัดกับสูตรนี้ดูสิ ตัดกับสูตรนี้มีไหม ปันดับ9กับดับ2นะคะทั้ง2สูตรนี้ประกบกันแล้วดับ9กับ2รอบเดียวกันเลยนะคะทุกท่านนะ ดิฉันจับมาวางให้มันได้รอบเดียวกัน อันนี้ดับ0ทั้ง2ออก2 7 2ดับ0 3กับ0ออก8 5กับ5ออก6 0กับ0ออก5 1กับ2ออก4 9กับ3ออก7 0กับ0ออก4 4กับ2ออก8 1กับ8ออก2 9กับ8ออก4รอบนี้ก็คือ9กับ2นะคะทุกท่านนะ รอบนี้คือ9กับ2นะคะทุกท่านที่เป็นเลขดับชุดใหม่ ทีนี้เราย้อนมาดูในชุดนี้ดับหลักร้อยบน7สูตรนะคะ ในชุดนี้ก็ดับไปแล้วนะคะดับไปเรียบร้อยคือเลข2เลข2กับเลข9ค่ะ9ในอยู่ในตัวเหลือจากดับ ผลปรากฏว่าที่เหลือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มีสิทธิ์เดินแล้วนะคะทีนี้048แล้ว ไม่มี2นะคะ048เป็นตัวที่ น่าสนใจในขณะนี้ รอนะคะรออย่างเดียวก็คือรอปักหลักร้อยบนนะคะทุกท่านนะ ทีนี้คลิปต่อไปดิฉันจะทำชุดปักหลักร้อยบนให้ ไปพิจารณากันนะคะ ว่าจะได้เลขอะไรไปใช้กันในรอบต่อไป อ่ะแคปไว้ดูแคปไว้ใช้นะคะแคปไว้พิจารณา สำหรับรอบนี้สำหรับหลักร้อยบนก็คือ048เป็นตัวที่น่าสนใจมากที่สุดนะคะ อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้รอบนี้ ดับหลักร้อยบนชุดใหม่สูตรใหม่นะคะ ก็จะได้ตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะคะคือเลขดับ ขอ take care ให้เขานิดหนึ่งนะคะทุกท่านนะ take care หน่อย take care หน่อย21 งวด ไปต่อค่ะรอบนี้ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้รอบนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ